สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายลีสิผัดผักชูรสจ้าพี่น้อง หรือว่าผักไชยาเนาะจ้ะเนาะ ยายลีมักกินเนาะจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เป็นเดือนแล้ว ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมเลยจ้ะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเคยกินบ่เนาะจ้ะ แต่ว่ายายลีมักกินจ้ะ ผัดผักไชยาหรือผักชูรสนี่แหละจ้ะ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ปรุงรสเลยจ้า น้ำตาลจ้า ชูรส ชูรสหน่อยนึงนะจ้ะ ผงปรุงรสนะจ้ะ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานด้วย ตามด้วยซอสหอยนะจ๊ะ ฟักเขียวจ้ะ ยายลีชอบกินนะพี่น้อง บ่ได้กินโดนจ้ะ แต่พัดบ่สำบายมากก็เลยบ่ได้กิน บ่มีคนเฮ็ดให้กินนะจ้ะ ชิมรสชาติจักหน่อยจ้ะ อื้อหือ เรียบร้อยแล้วจ้า เฮ็ดง่ายๆ แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เรียบร้อยจ้า